รถบรรทุก Isuzu รุ่น FTR สองร้อยสี่สิบ เครื่องยนต์ดีเซลซูเปอร์คอมมอนเรล รหัสเครื่องยนต์ หก เอช เค วัน ที ซี เอ็น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ซีซี ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ความจุน้ำมันเครื่องยนต์ใช้กี่ลิตร ไม่รวมไส้กรองน้ำมันเครื่องใช้น้ำมันอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ลิตร เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรอง ใช้น้ำมันเครื่องอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า ลิตร ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง ร้อยแปดพันเก้า Channel